สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ ยี่สิบห้า เดือนสิงหาคม อย่าลืมนะครับ ท่านใดที่สนใจหรือว่ากำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงิน นักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้น แล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาได้เลยนะครับ วี ที Market เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงิน โปรโมชั่นใหม่นะครับกับทาง Forex for You ใครสนใจรับทองคำมูลค่าสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ เพียงเข้าร่วมการแข่งขันชิงทองคำไปกับเราเท่านั้น คลิกดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย เอ็กซ์ เอ็ม เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับสำหรับสถานการณ์ในช่วงเช้าวันนี้เรามาอัปเดตสถานะตลาดกัน ปัจจุบันนี้นะครับสกุลเงินนิวซีแลนด์ยังคงปรับตัวอยู่บริเวณที่หน้าของตารางตามติดกันมาในส่วนของ จี บี พี ก่อนหน้านี้ ยู เอส ดอลลาร์เหมือนจะปรับตัวแข็งค่านะครับแต่พอเข้าสู่ช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาแล้วเดี๋ยวก็มีการชะลอกำลังไป ขณะที่สินทรัพย์ปลอดภัยอย่าง เจ พี วาย และก็ ซี เอช เอฟ ยังคงปรับตัวอ่อนค่าอยู่บริเวณที่ท้ายของตาราง สะท้อนให้เราเห็นเลยว่าตลาดนั้นยังไม่ได้มีข่าวความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องไหนเป็นพิเศษนะครับ อยู่ในช่วงของการปรับฐานตามหลักของเทคนิค ถามว่ามีข่าวอะไรที่น่าสนใจหรือเปล่าครับ ในช่วงเช้านี้กระผมได้ตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ ยังไม่พบว่ามีข่าวตัวไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษนะครับ นอกเหนือจากการรายงานตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อใหม่นะครับในรัฐที่มีความใหญ่เป็นอันดับที่สองของประเทศออสเตรเลียที่เมืองเมลเบิร์นนะครับ ยอดผู้ติดเชื้อเนี่ยมีการปรับตัวลดลงต่อเนื่องนะครับ ติดต่อกัน สอง วันแล้ว อย่างในวันนี้นะครับมีการรายงานตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อใหม่ สี่สิบห้า รายนะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขของวันจันทร์ที่ผ่านมาครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับกับสกุลเงินออสเตรเลียครับทุกท่าน ทีนี้เราก็ต้องมาติดตามดูแล้วว่าหลายๆพื้นที่ที่เหลืออยู่นี้เนี่ยสถานการณ์จะดีขึ้นตามกันมาหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าดีขึ้นอย่างต่อเนื่องก็อาจจะส่งผลทำให้ทางรัฐบาลออสเตรเลียอาจจะมีแนวโน้มในการประกาศคลายมาตรการล็อกดาวน์ครับ แล้วก็จะกลับมาเป็นผลดีต่อสกุลเงินออสเตรเลียในที่สุดครับ ทีนี้เราไปดูการประกาศตัวเลขของ ประเทศอื่นๆกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สหรัฐอเมริกายังคงยืนเหนือระดับ หนึ่งแสน นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ รายเสียชีวิต สี่ร้อยหก ราย ขณะที่ทางฝั่งของ ยู เค ครับยังค่อนข้างทรงตัวยืนเหนือระดับ สามหมื่น สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ รายครับเสียชีวิตลดลงเหลือเพียง สี่สิบ คนเท่านั้นนี่คือในส่วนของตัวการอัปเดตสถานะตลาดนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าสถานการณ์ใน ประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วสหราชอาณาจักรเนี่ยยังค่อนข้างทรงตัวยังไงนักลงทุนก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับข่าวของสกุลเงินปอนด์ช่วงนี้อาจจะเงียบสักนิดหนึ่งนะครับไม่ได้มีข่าวหรือว่าอะไรที่สำคัญเป็นพิเศษก็ขอให้เฝ้าระวังไว้เกี่ยวกับตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่อาจจะกลับมาเพิ่มเติมสูงขึ้นเมื่อไหร่ก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันครับผมและนี่ก็คือการอัปเดตสถานะตลาดในช่วงเช้านี้นะครับสวัสดีครับ